กระบะแต่งซิ่งโหลดเตี้ย แม็กใหม่ ยางใหม่ สี่เส้น ใครที่กำลังมองหาอยู่ รีบจัดคันนี้เลยครับ
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมนะฮะเซลล์ท็อปอีกแล้วนะครับ กับบริษัทต้องเจริญยนต์จำกัดนะฮะรถมือสองจังหวัดอุบลราชธานีของเรานะครับ วันนี้นะฮะผมจะมารีวิวนะฮะกับรถคันนี้นะครับ กระบะแต่งซิ่งที่ใครหลายๆคนกำลังมองหาอยู่นะฮะโหลดเตี้ย แต่งท่อใส่แม็กอะไรให้แล้วเรียบร้อยนะฮะแต่งมาให้แล้วนะครับ กระบะแต่งซิ่งของแท้แน่นอนนะฮะกับคันนี้เลยนะฮะ Isuzu All New สองจุดห้า แอล นะครับ Space Cab รถปี สองพันสิบห้า คันนี้นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดจะเป็นยังไง เดี๋ยวตามกันไปดูเลยครับ อันดับแรกนะฮะผมจะพาไปดูในส่วนหน้าของรถคันนี้กันก่อนนะครับ ที่เห็นเด่นๆชัดเลยนะฮะก็จะเป็นกระจังหน้านะครับ กระจังหน้าจะเป็นแบบโครเมียมนะครับ แล้วก็มีโลโก้ Isuzu สีแดงนะครับ ตาไฟของรถคันนี้นะฮะก็จะเป็นแบบ โปรเจคเตอร์นะครับ เป็นแบบโปรเจคเตอร์นะฮะ แล้วก็จะมี Daylight มาให้แล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับเจ้ารถคันนี้นะฮะ รถคันนี้โหลดเตี้ยมาแล้วนะครับ โหลดเตี้ยมาแล้ว ออฟโหลดประมาณหน้าสองหลังสี่นะฮะ โดยประมาณนะครับ แล้วก็ใส่แม็กมาให้แล้วเรียบร้อยเลย เป็นแม็กเวลขอบสิบแปดนะครับ แม็กขอบสิบแปดยางใหม่นะฮะ ทั้งสี่ชุดเลยนะครับ อ่า แล้วก็สัญลักษณ์ Space Cab เป็นแบบโครเมียมเหมือนกันนะฮะ รถสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ ใคร หาอยู่นะฮะ รีบมาเป็นเจ้าของกันได้เลย พาไปดูส่วนท้ายนะฮะ ส่วนท้ายของรถคันนี้ก็สวยเช่นกันนะครับ อ่า สัญลักษณ์โลโก้ Isuzu ก็เป็นแบบโครเมียมนะฮะ สวยๆเลย ตาไฟนะฮะ ก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี นะฮะ ตรงนี้เป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ ไฟท้ายนะฮะ สีดำสวยๆหล่อๆแบบนี้นะครับนานๆจะมีเข้ามาทีนะฮะ ใครที่หาอยู่นะครับรีบมาเป็นเจ้าของกันได้เลยนะครับ แผงกระจกมองข้างก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะฮะแล้วก็มีไฟเลี้ยวมาให้แล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวผมพามาดูในส่วนของห้องเครื่องนะครับว่าเครื่องเดิมแค่ไหนเพจเดิมแค่ไหนนะครับรอยตะเข็บเม็ดอาร์คต่างๆยังอยู่ครบไหมนะฮะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซีนะครับ อ่า Isuzu นะฮะ นี่หัวน็อตฝากระโปรงนะครับยังอยู่ครบนะฮะยังไม่มีรอยการแกะขันนะครับ รอยตะเข็บด้านข้างนะฮะ คานหน้าเดิมนะครับ อ่าไม่มีรอยแกะขันนะฮะแผ่นเพจเดิมนะครับรถคันนี้นะฮะ รอยตะเข็บเม็ดอาร์คต่างๆยังอยู่ครบทุกเม็ดนะฮะฝากระโปรงเดิมนะครับสติกเกอร์ต่างๆยังอยู่ครบนะฮะคันนี้นะครับ รถคันนี้ทำอะไรมาบ้างนะฮะที่ว่าแต่งซิ่งนะฮะ ก็จะมีเปลี่ยนท่อมานะครับเป็นท่อเลส น่าจะเป็นท่อเลสนะฮะยิงตรงไปเลยนะครับเปลี่ยนท่อมาแล้วเรียบร้อยเท่านั้นเองนะครับ ส่วน อี จี อาร์ สภาพเครื่องยนต์นะฮะยังอยู่ที่ยังอยู่สภาพเดิมนะฮะไม่มีการตัดต่อนะฮะไม่มีการเปลี่ยนแปลงเครื่องยนต์นะฮะไม่ได้แกะเปลี่ยนนะครับ สภาพเครื่องยนต์สวยนะฮะคันนี้นะครับ เดิมๆแบบนี้นะฮะใครหาอยู่นะครับรีบมาเป็นเจ้าของได้เลยนะฮะ ต่อไปนะครับผมจะพาไปดูภายในของเจ้ารถคันนี้นะครับว่าสวยแค่ไหนเดิมแค่ไหนนะฮะตัวนี้เป็นแบบแคปเปิดได้นะครับ ดูขนาดความกว้างของแคปนี้นะฮะรถคันนี้กว้างนะครับภายในจะเป็นสีเบจนะครับส่วนภายนอกรถจะเป็นสีดำนะครับ รถคันนี้เป็นเบาะผ้าสีเบจนะครับเบาะยังคงสภาพดีนะฮะไม่มียุบไม่ขาดนะครับเบาะสะอาดนะฮะคันนี้นะครับ ภายในสภาพดีมากๆนะครับตัวนี้มาพร้อมกับถุงลมนิรภัยแบบคู่หน้านะครับ คอนโซลนะฮะคอนโซลยังคงสภาพดีนะครับไม่มีริ้วรอยจากการใช้งานเลยนะฮะ รถคันนี้นะครับเครื่องเสียงนะฮะเครื่องเสียงก็มีฟังก์ชันก็คือสามารถต่อบลูทูธได้นะครับฟังวิทยุ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะครับ เอ็ม พี สาม นะฮะแล้วก็ต่อ ยู เอส บี แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะครับรถคันนี้นะฮะส่วนแอร์นะฮะก็จะเป็นแอร์แบบอนาล็อกอยู่เช่นเดิมนะครับสำหรับเจ้ารถคันนี้นะฮะ เกียร์นะครับเกียร์เป็นแบบเกียร์มาตรฐานเดิมนะครับเป็นแบบห้าสปีดนะฮะรถคันนี้นะครับ พวงมาลัยยังคงสภาพดีนะฮะไม่มีการแตกลายงานเลยนะครับแล้วก็พวงมาลัยก็จะมีสัญลักษณ์โลโก้ Isuzu เป็นแบบโครเมียมอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูเลขไมล์นะฮะเลขไมล์ของรถคันนี้นะครับว่าไมล์รถคันนี้ปีนี้รถสภาพแบบนี้เลขไมล์จะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ แปดหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด กิโลเมตรเท่านั้นเองนะฮะ เลขไมล์น้อยนะครับ เลขไมล์น้อยมากๆนะฮะสำหรับรถแบบนี้นะครับ รถคันนี้นะฮะกระจกก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับ กระจกมองข้างนะฮะ แล้วก็กระจกฝั่งประตูทั้งสองบานก็เป็นแบบไฟฟ้าเช่นกันนะครับ แผงข้างประตูยังคงสภาพดีนะฮะ รถคันนี้สวยเดิมแน่นอนนะครับ ใครที่หาอยู่นะฮะ ต้องรีบมาเป็นเจ้าของนะครับ เป็นไงบ้างครับกับเจ้าตัวรถคันนี้นะฮะ Isuzu All New สองจุดห้า แอล Space Cab รถโฉมปี สองพันสิบห้า คันนี้ รอรอกระบะแต่งซิ่งโหลดเตี้ย แต่งท่อใส่แม็กใหม่ยางใหม่ สี่ ชุดเลยนะครับ ใครที่หาอยู่นะฮะกระบะแต่งซิ่งแบบนี้สีดำสวยๆแบบนี้นะครับ ก็รีบมาเป็นเจ้าของได้เลยนะฮะสำหรับราคาค่าตัวของรถคันนี้นะฮะอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจอยากเป็นเจ้าของรถคันนี้นะฮะก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลมาได้นะฮะไม่ว่าจะเป็นทางเบอร์โทรศัพท์นะครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า เก้า นะครับหรือว่าจะเป็นช่องทางแฟนเพจ Facebook ของเรานะฮะรถมือสองต้องเจริญยนต์นะครับแล้วก็เราจะมีช่องทางนะฮะในการให้ลูกค้ามาดูรถดูรีวิวรถต่างๆที่ร้านของเรานะฮะแล้วก็จะมีช่อง YouTube Channel นะครับชื่อช่องบริษัทต้องเจริญยนต์จำกัดนะครับใครที่เข้ามาแล้วนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมในการทำรถทำรีวิวรถมาให้ลูกค้าชมนะครับสำหรับวันนี้นะฮะต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวท้ายคลิปมีเสียงอันไพเราะของเจ้ารถคันนี้ให้ชมกันนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ